สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้ครับผมเลือกเอาหนังสือที่อยู่ในหมวดสุขภาพนะครับที่ชื่อว่า อายุยืน 100 ปี ง่ายแค่นี้เอง เล่มนี้ครับเขียนโดยคุณหมอท็อป นายแพทย์ นันทพล พงศ์รัตนามาน คุณหมอท็อปนี่เป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยศาสตร์หลอดเลือด แล้วก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ที่มี follower รวมแล้วเนี่ยครับกว่า 3 ล้านคน เล่มนี้ครับเนื้อหาก็จะเน้นไปที่การรักษาสุขภาพครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอายุยืนได้ถึง 100 ปี โดยหนังสือเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 6 part นะครับ ไล่เรียงไปตั้งแต่การรับประทานอาหาร การนอน การออกกำลังกาย การลดความอ้วน การรักษาแล้วก็การป้องกันโรคต่างๆนะครับ รวมไปถึงการป้องกันโรคร้ายด้วย อันนี้เนี่ยครับผมจะไม่สรุปเป็นบทๆตามหนังสือนะครับ ผมพยายามที่จะ รวบหัวข้อนะครับ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยก็ได้มีการยกตัวอย่างแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับ ผมก็จะรวบมาทีเดียวเลย ให้รู้ว่า กินอะไรแล้วดีแล้วดียังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ที่อาหารยอดฮิตอย่างที่หนึ่งก็คือกาแฟนะฮะ การดื่มกาแฟเนี่ยครับคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มันให้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ แต่สำคัญที่สุดครับต้องเป็นกาแฟดำก็คือ เป็นกาแฟเพียวๆเลย ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียม แล้วก็ไม่ใส่นมนะฮะ ในกาแฟเนี่ยครับมันมีสารต้าน อนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การกินกาแฟเนี่ยครับมันไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เขามีวิธีการแนะนำด้วยครับว่า ให้จิบกาแฟทีละนิดนะครับ ไม่ใช่ดื่มแบบรวดเดียวหมดช็อตนะฮะการจิบกาแฟทีละนิดทีละนิดระหว่างวันเนี่ย ช่วยทำให้ความอยากอาหารเนี่ยลดลงด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรจะกินเยอะนะครับ ไม่ควรกินเกินวันละ2แก้ว แล้วก็ควรดื่มกาแฟเนี่ยก่อนช่วงบ่าย เพื่อที่จะไม่ไปกระทบกับการนอนนะฮะ คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยครับยังมี คุณสมบัตินะครับ เพื่อช่วยเพิ่ม ความสามารถในระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย1ชั่วโมงครับ จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยถึง1เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหอันนี้ น่าสนใจมากนะครับ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นยาโดปอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ถัดจากกาแฟครับก็เป็นชานะฮะ ชาที่ว่าเนี่ยครับก็จะเป็นชาจีนนะครับ ชาเขียวหรือว่าชาดำเช่นเคยครับ ต้องไม่ผสมนมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ ชาเนี่ยครับมีคุณสมบัติก็คือช่วยบำรุงตับนะครับ แล้วก็ในชาเขียวเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าคาเทชินนะครับ เจ้าตัวเนี้ย มันจะไปช่วยลดการเกิดมะเร็งได้ แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันเนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ การดื่มชาที่ถูกวิธี ก็เช่นเดียวกันกับกาแฟครับ ช่วยทำให้คุณเนี่ย เผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น ถัดมาคราวนี้ข้ามมาฝั่งของผลไม้บ้างครับ เบอร์รี่ครับ ตระกูลเบอร์รี่ก็คือบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แครนเบอรี่ เจ้าพืชตระกูลเบอร์รี่เหล่านี้ครับ มันช่วยบำรุงตับ บำรุงสายตา บำรุงสมองนะครับ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วย แล้วก็ยังช่วยเพิ่ม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ให้แบบภูมิคุ้มกันภายในของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ถัดมายังอยู่ที่ผลไม้ครับ ก็คือองุ่นครับ องุ่นเนี่ยจะไปช่วยเพิ่มสารอนุมูลอิสระภายในร่างกายของเรา แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งนะครับ แต่ว่าการกินองุ่นเนี่ยครับ เนื่องจากมันอร่อยใช่ไหมครับแล้วมันเม็ดมันลูกเล็กเนี่ย เราอาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำตาลนะครับ บางทีเรากินองุ่นสดๆเนี่ยแบบกินเพลินใช่ไหมฮะ คุณหมอก็แนะนำว่าองุ่นสกัดอัดเม็ดเนี่ยก็ทานง่ายกว่านะครับ ถัดมาครับคราวนี้เป็นผักบ้างนะครับบรอกโคลีครับ เจ้าบรอกโคลีเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าเป็นผักที่ มีคุณประโยชน์มากมายแล้วก็หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่วยทำให้เซลล์ตับเนี่ยแข็งแรงนะครับ ส่งผลให้ ผลเลือดเนี่ยเวลาที่ไปตรวจเนี่ยโอ้โหดูดีจนคุณหมอตกใจเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังช่วยเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็ยังมีวิตามินเนี่ยสูงนะครับ มีวิตามินหลายตัวเลย มีเกลือแร่เยอะนะครับ ไฟเบอร์ก็เยอะ โปรตีนอีกด้วยนะครับ โอ้โห ต้องบอก นอกจากนั้นยังมีโพแทสเซียมด้วยนะครับ เรียกได้ว่า กินบรอกโคลีอย่างเดียวเนี่ยได้สารอาหารแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็คุณหมอท็อปแนะนำมากๆเลยครับว่าให้ทานบรอกโคลีด้วยนะครับ จะแบบ ใครทานได้แล้วก็ไม่เหม็นเขียวเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดผักเลยนะฮะ ถัดมาครับ สายสุขภาพน่าจะรู้จักกันดีครับ ถั่วครับ ถั่วเนี่ยเป็นอาหารที่มีไขมันที่ดีต่อร่างกายแล้วก็ร่างกายต้องการนะครับ เจ้าไขมันดีเนี่ยมันจะไปช่วยไล่ไขมันไม่ดีออกไปจากร่างกายนะครับ ไล่ยังไงก็อันนั้นไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ นอกจากนั้นครับยังไปช่วยทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าการกินถั่วนะครับ กินถั่วอะไรก็ได้ แต่ว่า ไม่ควรจะเลือกแบบใส่เกลือนะครับ เป็นถั่วอบ ถั่วแบบ ไม่ใช่ผ่านการแปรรูปอะครับ ไม่ใช่เป็นเคลือบ ไม่ได้เป็นแบบเอาไปชุบอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรกินนะครับ ถัดมาครับ อาหารถัดมาก็คือปลานะฮะ ปลาเนี่ยโดยเฉพาะปลาทูน่ากับปลาแซลมอนเนี่ยก็จะมีไขมันดีแล้วก็มีโอเมก้า 3 เยอะนะครับ การกินปลาเนี่ยจะช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายนะครับ แล้วก็ลดอัตราการเกิดโรคหัวใจนะครับ ทำให้ค่าเอนไซม์ในตับเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ผลเลือดก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนั้นการทานปลาเนี่ยยังมี DHA นะครับบำรุงสมองนะครับ จริงๆกินปลาไทยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับปลาเนี่ยเป็นนึ่งกับเป็นต้มเนี่ยก็จะดีกว่าการเอาไปทอดนะครับ ถัดมาครับพอเราพูดถึงทอดเราก็กลับมาพูดถึงน้ำมันนะครับ น้ำมันมะกอกครับ น้ำมันทำมะกอกเนี่ยจะช่วยให้การทำงานของอินซูลินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดอัตราการเสี่ยงของโรคหัวใจนะครับแล้วก็ จริงๆน้ำมันมะกอกเนี่ยใส่ในน้ำสลัดก็ได้นะครับนอกจากนั้นยังบำรุงตับอีกด้วยนะครับ ถัดมาครับอันนี้พีคที่สุดในเล่มเลยก็ว่าได้ครับน้ำเปล่าครับ หาได้ง่ายสุดๆนะครับประโยชน์นะครับ น่าตกใจมากๆเลยนะครับอันนี้จดมาเนี่ยหน้าหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ การดื่มน้ำเปล่าครับเริ่มต้นเลยเราควรจะดื่มวันละเท่าไหร่ดีนะครับก็คำนวณง่ายๆดีกว่านะครับประมาณ2ลิตรนะครับหรือที่เขาบอกว่าให้กินน้ำวันละ8แก้วนะครับ วิธีการดูครับว่ากินน้ำพอหรือเปล่าดูง่ายๆจากสีปัสสาวะครับถ้าปัสสาวะของคุณมีสีเหลืองเข้มก็คือดื่มน้ำน้อยเกินไปนะครับ ทีนี้ ดื่มควรดื่มเวลาไหนและดื่มอย่างไรนะครับคุณหมอก็แนะนำวิธีการในการดื่มน้ำให้ครบแบบง่ายๆครับก็คือ ตื่นเช้าปุ๊บดื่มน้ำ1แก้วเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยครับหลังจากนอนหลับเนี่ยขาดน้ำมานานกว่า8ชั่วโมงนะครับ ดื่มโดยที่ไม่ต้องแปรงฟันก็ได้นะครับแบบตื่นปุ๊บดื่มเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องปากเหม็นเพราะว่าการดื่มแบบนี้จะทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเนี่ย มันลงไปในกระเพาะของเราแล้วมันจะไปช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายของท่านนะครับได้2เด้งเลยทีเดียว ถัดมาครับ ก็คือดื่มน้ำขณะออกกำลังกายแล้วก็ดื่มน้ำหลังออกกำลังกายนะครับอันนี้เขาแนะนำว่าค่อยๆจิบครับจะช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำนะครับแล้วก็ไม่จุกด้วย ถัดมาครับดื่มน้ำครึ่งชั่วโมงก่อนกินอาหารครับอันนี้เป็นการบอกนะครับให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วก็ ลดความอยากอาหารลงนะครับจะได้ไม่ทานมากจนเกินไป แก้วถัดมาครับให้ดื่มก่อนอาบน้ำครับอันนี้ เหมาะกับคนที่ชอบอาบน้ำร้อนครับเพราะว่ามันจะไปช่วยลดความเสี่ยงของ ความดันนะครับได้ระหว่างแบบบางทีอาบน้ำร้อนมากๆนะครับ อีกหนึ่งแก้วครับดื่มก่อนเข้านอนครับ ป้องกันภาวะร่างกายขาดน้ำครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยกลัวว่ากินน้ำก่อนนอนแล้วจะปวดปัสสาวะนะครับก็แนะนำว่าดื่มครึ่งแก้วก็พอนะฮะ สุดท้ายครับให้ดื่มน้ำนะครับในช่วงที่คุณไม่สบายหรือว่าเป็นไข้การดื่มน้ำมากๆจิบน้ำบ่อยๆเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ย ดีขึ้น ไวขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับการดื่มน้ำเนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับแล้วก็ยังลดริ้วรอยด้วยนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับก็คือ คนที่กินผักมากๆนะครับแต่ดื่มน้ำน้อย แบบนี้ครับอาจจะส่งผลให้ท้องผูกได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากากใยในผักผลไม้เนี่ยครับ มันต้อง มีน้ำมันเวลาที่แบบกากใยอ่ะมันต้องใช้น้ำในร่างกายไปด้วยนะครับ พอร่างกายมีน้ำไม่เพียงพอเจ้ากากใยต่างๆพวกนี้ครับมันก็จะไปเกาะแล้วก็ไปรวมตัวกันจนกลายเป็นก้อนแข็งแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถขับถ่ายแบบปกติได้ก็คือจะเกิดอาการท้องผูกนั่นเองแล้วก็ดูดซึมแร่ธาตุได้ไม่ดีด้วยครับ เรื่องถัดมานะครับของการดื่มน้ำครับ การดื่มน้ำเนี่ยยังช่วยครับ ช่วยไม่ให้เลือดของเรามันข้นจนเกินไปนะครับ คนดื่มน้ำน้อยเลือดจะข้น พอเลือดข้นปุ๊บเนี่ย เลือดก็ไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ การที่เราดื่มน้ำมากๆเนี่ย เลือดจะไหลเวียนสะดวกแล้วก็ไหลเวียนไปที่สมองเนี่ยได้ง่าย เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีครับ มันก็จะพาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองเพียงพอ แล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีนะครับ นอกจากนั้นครับ การดื่มน้ำเนี่ยไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ น้ำเปล่าที่เราดื่มไปเนี่ยครับ มันจะไปจับเอาน้ำตาลนะครับ ออกมาจากร่างกายเรา แล้วก็ขับออกมาทางปัสสาวะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ดื่มน้ำเปล่าเนี่ยครับ ประโยชน์เยอะมากๆเลย ไม่ต้องเปลืองเงินด้วย หาง่ายด้วยนะครับ สำคัญมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าให้ฝึกเป็นนิสัยนะครับ อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเหมือนกันครับเมื่อก่อนชอบกินน้ำหวานนะครับ ตอนเด็กๆ เด็กๆหมายถึงวัยรุ่นนะครับ มีข้อแนะนำครับ ก็คือถ้าใครแบบยังฝืนไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนเป็นการกินน้ำเย็นๆดูก่อนครับ กินน้ำเย็นๆแล้วก็สดชื่นนะครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ จากน้ำหวานต่างๆเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ ถัดมาจากน้ำเปล่าครับ เป็นเรื่องของน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้เนี่ยมัน มีน้ำตาลสูงนะครับ คือบางทีทานแล้วมันอร่อยใช่ไหมครับ มันหวานมันสดชื่น แต่ข้อควรระวังก็คือ เราอะเวลาเราดื่ม สมมุติเราดื่มไป2แก้วอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราเนี่ย ดื่มมากจนเกินไป มันเกินความต้องการของร่างกายนะครับ แล้วก็กากใยเนี่ยมันก็น้อยนะครับ การดื่มอย่างเช่นแบบพวกน้ำส้มคั้นนะครับ น้ำส้มคั้นเนี่ยประเด็นคือมันจะมีโพแทสเซียมเนี่ยสูง พอมีโพแทสเซียมสูงครับ มันไปทำให้เกิดอันตรายในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะแนะนำว่าให้ทานผลไม้สดจะดีกว่าครับ ได้กากใยด้วย แล้วก็เราไม่สามารถที่จะกินแบบส้มทีละ20ลูกได้ถูกไหมครับ แต่ว่าการกินน้ำส้มคั้นนะครับ กว่าเราจะได้มาขวด หรือแก้ว2แก้วเนี่ย มันใช้ส้มเยอะมากหลายลูกเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นมะนาวครับ มะนาวเนี่ยช่วยหลายเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับถ่ายนะครับ อันนี้เราพูดถึงน้ำมะนาวที่เราผสมน้ำเปล่าดื่มนะครับ คุณหมอก็แนะนำครับว่าเอามะนาวเนี่ยไป คั้นน้ำนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่นแล้วดื่มนะครับ อันเนี้ย ถ้าเกิดว่ามัน นี่แล้วเราผสมสัดส่วนยังไงดี ก็คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดกินแล้วแสบคอก็คือมันเข้มข้นเกินไปนะครับ แล้วก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนห้ามดื่มน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งครับ จะไปช่วยลดเรื่องของอาการเจ็บคอนะครับ เวลาเราเป็นหวัดแล้วเจ็บคอ น้ำผึ้งเนี่ยจะไปช่วยฆ่าเชื้อโรคครับ แล้วก็มะนาวเนี่ยจะไปช่วยลดเรื่องของการลดอาการอักเสบ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ในน้ำมะนาวเนี่ยครับ มันจะบรรเทาอาการหวัดได้ครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงมากๆนะฮะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของการดื่มน้ำมะนาวนะครับ ถัดมาครับ ขนมปังขาวครับ ขนมปังขาวก็คือขนมปังธรรมดาที่เราเอามาทาเนยทานกันเนี่ยแหละนะครับ หรือว่าที่เอามาทำแซนด์วิชอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ครับไม่ค่อยแนะนำนะครับบอกว่าจริงแล้วการทานขนมปังขาวเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมันเยอะนะครับ แล้วก็การกินเนี่ยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็คุณหมอแนะนำว่าให้เลือกทานขนมปังที่เป็นขนมปังไม่ขัดสีจะดีกว่าครับ อย่างเช่นพวกโฮลวีตหรือว่า whole grain นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในบางบทนะครับที่ผมเลือกมานะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังวัน EP นี้แล้วเนี่ยครับก็น่าจะทำให้เราเนี่ยรู้เรื่องของการเลือกอาหารนะครับ เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยเยอะเลยนะครับ ผมว่าหลังจากอ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยครับเราสามารถที่จะไปหัดกินอาหารเหล่านี้ได้นะครับ มันไม่ยากจนเกินไปแต่ว่าโอ้โหร่างกายเนี่ยได้ประโยชน์เยอะเลยครับ แค่การเลือกกินอาหารเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะมีอายุยืนถึง100ปีได้ง่าย ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับ ในตอนที่2นะครับ สาระแน่นไม่แพ้กันเลยครับเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วแนะนำสำหรับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเลือกทานอาหารดีๆ แล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพของเราได้ดีเลยนะครับ แค่เลือกทานอาหารมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับโอเค สุดท้ายก่อนจบ EP นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ